โรงเรียนอนุบาลโพนทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติพัฒน์ นบนิยม รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิวัฒน์ ทรหาร และนายสันติมา อัคคดี
การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าราชการครู ผู้อำนวยการโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลโพนทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 การขับเคลื่อนการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ IPO Model โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ตระหนักถึงความปลอดภัยของบุคลากรและนักเรียน ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการ จึงได้มีการจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการแบบ IPO Model ดังนี้ I Input ศึกษาสภาพทั่วไปของโรงเรียนและชุมชน วิเคราะห์ความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุและภัยจากสภาพแวดล้อม มีการจัดทำแผนความปลอดภัย จัดบุคลากรและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการจัดทำเอกสารระบุความเสี่ยงพร้อมแนวป้องกัน จัดเตรียมสวัสดิการและห้องสุขาที่พอเพียงและถูกสุขลักษณะ มีห้องพยาบาลและเจ้าหน้าที่พยาบาล มีการจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา P Process มีการตรวจสอบโครงสร้างและส่วนประกอบของอาคารอย่างสม่ำเสมอ แต่งตั้งบุคลากรในการดูแลรักษาอาคารสถานที่ สร้างความตระหนักและให้ความรู้การรักษาความปลอดภัยแก่นักเรียน จัดทำป้ายข้อควรระวังความปลอดภัยในจุดอันตราย จัดให้มีแผนป้องกันและการเคลื่อนย้ายกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน O Output นักเรียนโรงเรียนอนุบาลโพนทองทุกคนได้รับความคุ้มครองและการดูแลความปลอดภัย ผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัย การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนอนุบาลโพนทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 3 โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้มีนโยบายทางด้านการจัดการเรียนการสอน ที่เป็นรูปแบบการเรียนการสอนเชิงรุก หรือ Active Learning คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการลงมือกระทำ และได้ใช้กระบวนความคิด โดยผู้เรียนจะเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ เป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ ลักษณะของการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก Active Learning เป็นกระบวนการที่ลดบทบาทการสอน หรือการให้ความรู้โดยตรงของครู แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมสร้างองค์ความรู้ และจัดระบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีกิจกรรมที่พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สามารถนำความรู้ความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ พัฒนาทักษะกระบวนการคิดไปสู่ระดับที่สูงขึ้น มีกิจกรรมเชื่อมโยงนักเรียนกับสภาพแวดล้อมใกล้ตัว เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดของตนเองอย่างมีเหตุผล มีโอกาสร่วมอภิปรายและนำเสนอผลงาน เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน และปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน กล่าวคือ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยการนำเอาวิธีการสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย มาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้และกิจกรรม กระตุ้นให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน มุ่งเน้นพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนประยุกต์ใช้ทักษะและเชื่อมโยงองค์ความรู้ นำไปปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหา หรือประกอบอาชีพในอนาคต และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน การขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA โรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้ใช้วงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan ขั้นเตรียมการ มีการศึกษานโยบายของโรงเรียน เขตพื้นที่การศึกษาและสพฐ.ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการ ศึกษาผลการดำเนินโครงการในปีที่ผ่านมา บริบทและสภาพความเป็นไปได้ในการพัฒนาโครงการ ขั้นที่ 2 Do ขั้นดำเนินการ มีการประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงและมอบหมายภาระงาน จากนั้นจึงดำเนินงานตามโครงการ ได้แก่ กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมจัดเก็บข้อมูลและคัดกรองนักเรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือตามภาวะเสี่ยงของนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหา และจัดกิจกรรมส่งต่อหากมี ขั้นที่ 3 เช็ค ขั้นนิเทศติดตามผล ผู้รับผิดชอบโครงการได้นิเทศติดตามการดำเนินงาน และคอยอำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมของผู้เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามภาระงานที่โครงการกำหนด ขั้นตอนที่ 4 Act ขั้นประเมินและรายงานผล มีการจัดทำสรุปรายงานโครงการ โดยผลจากการดำเนินการที่ผ่านมา นักเรียนโรงเรียนอนุบาลโพนทอง ได้รับการช่วยเหลือตามขั้นตอนการดำเนินงาน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน100%และเป็นนักเรียนกลุ่มปกติทั้งโรงเรียน ด้วยความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน ครูประจำชั้น และผู้บริหาร จึงส่งผลให้การดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนอนุบาลโพนทอง ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลโพนทอง ตามตัวชี้วัดเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 รอบ 6 เดือน ตัวชี้วัดที่ 1 ความปลอดภัยและการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 การดำเนินการพาน้องกลับมาเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ตัวชี้วัดที่ 4 การนำผล RT NT ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่น ๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตัวชี้วัดที่ 6A การจัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 6B การจัดการศึกษาเพื่อการศึกษาต่อหรือการมีงานทำ ตัวชี้วัดที่ 7 การแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 8 การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 9 การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ 10 การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ และการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 11 การค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชนที่เป็นเลิศด้านการศึกษา และการสนับสนุนการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 12 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีระบบบริหารจัดการ 4 ด้าน จากผลการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลโพนทอง เป็นโรงเรียนคุณภาพตามมาตรฐานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายของสถานศึกษาทุกท่าน